สวัสดีครับผมครูหมานส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับเจ้านี่ก็ มากับอากาศประมาณสัก 18 องศาเนาะ17 องศาอากาศเย็นๆสบายนะครับ ก็ถือว่าสบายอยู่บ่หนาวเกินไป นี่มาเจอกับติดเหล้าไก่ แล้วนี่ก็ ไก่ก็เริ่ม แข็งแรงแล้วนะครับ ไฟผมอัตโนมือ นี่นะ นี่ทำการคัดด้วย นี่บรรยากาศนะครับ อากาศแบบ 17-18 องศาเนาะนะครับ แต่ข้างล่างนี่ก็ดีอยู่เพราะว่า มันเป็น เหมือนแอ่งกระทะนะครับแอ่งกระทะ หมอกลงมาเย็นสบาย อันนี้ลูกไก่ก็เริ่มออกแล้วนะครับ เลี้ยงไปด้วยเพาะไปด้วยนะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ออกไปหากินนะครับ ทางพูดก็จะมี ความเป็นธรรมชาติหน่อยเนาะนะครับธรรมชาติ ก่อนไปทำงานแวะเข้ามานิดหน่อยนะครับ ผมเอาเข้าไกลตั้งแต่ตี 5กว่าละ6 โมงแล้ว6 โมงแล้วนะครับ แต่ก็แวะมาดูอีกหน่อยหนึ่งนะก่อนไปทำงานนะครับ สดชื่นดีเนาะนะครับแจ้ ครับผม คลิปนี้นะครับครูหมานส.อินเตอร์ฟาร์มขอจะจบคลิปไว้นี่แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ